โอ้ มันคือเออแสดงอ๋อเขาเขาแอบลงมาหรือเปล่าทำไม
เนาะ
เขาพา
ฟาไม่รู้แล้วมั้ง
ฟาร์มไม่รู้
เออเนี่ยโอ้โหนักเลงเต็มถนนเลย
โอ้กินมดเนี่ย เนี่ยมันโดดออกมาเนี่ยหนูว่าน่ะใช่
เนาะเออนะ
เนี่ยดูค่ะ
ฟาร์มก็คงไม่รู้
โดดออกมา
เอาหลบหน่อยสิ
ไปกินหญ้าเขาแล้ว
ไม่ยอมหลบเลยนะ มันจะหลบเราเนี่ย
ป่า
เฮ้ยมันไม่หลบดิ
มันไม่หลบเราค่อยๆไป เออมันก็ไม่ข้ามไปกินหญ้าฝั่งนู้นเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะสุดนอนจ้ะมาแล้วก็เจอเลยเห็ดมันปู ลองดูฝนกระตกจ้ะมึงเด้อ โอ้ยดอกเป็นไงเนี่ย สัตว์พันเหยียบป่ะจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน ชุบ ดูเดี๋ยวก่อน เป็นตังเทิงอุ้ยงามๆค่ะพี่น้อง ว้ายดอกใหญ่แล้ว ดอกใหญ่ๆแล้ว สวยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน โอ้ยถุงมือพันธุ์ใส่เลย เห็นเห็ดก็โดดใส่เลย มีมีหนูมีอยู่แต่ว่าหนูยังไม่ได้ใส่ เห็นถุงมือไป อืม ถ่ายเลย เก็บจ้ะ ดอกกำลังสวย เดี๋ยวค่อยตัดขา ชุบ เฮ้ย ขาเปาะเปาะ
อือหือดูดอกเห็ด นี่นี่นี่ ดอกมากเลยจะเริ่มล่า
ขาเปาะมาก
เป็นดอกไม้ วันนี้เก็บเห็ดนะไม่ได้เก็บลูกดำนะ
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
เก็บเห็ดอยู่บ้านแล้ว
ดอกเล็กก็เยอะอยู่นะ มันมีหลายช่วงหลายอายุ ดอกบานก็บาน
มีใครวิ่งมาตรงนี้ เก็บเห็ด
ดอกบานก็บานไป ก้าก้า โอ้โหตัวนี้ดอกนี้ <laughs> สุดยอดอลังการ
เออเนี่ยอันนี้ก็สวย
แต่มันจะไปทางแก่แล้วแหละ หนูว่า
แล้วพี่ต้องอ่อนๆเลยค่ะ
อืม พี่ก็ไปเลือกเอา
แต่ตอนนี้เขา บ้านเขาช้ำไปไม่เหลือแล้ว
ไปเลือกเอา
เราถามตะกร้าวันนี้ ที่คือรวมหมดแล้ว
อืมนี่จ้ะอยู่ในใหม่นี่ก็มี โอ้ย ชุบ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  ว้าว
มีแค่ตรงนั้น
มีแค่ตรงนี้แหละ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ สวยจ้ะ ดอกสวยๆเอาวางไว้ก่อนแล้วตัดขา แล้วมันก็ดอกเล็กเกินก็เอาไว้
มันเหม็นหมดเลย
พี่พรเก็บมาตรงนั้นก็ได้นะข้างหน้านะ ข้างหน้าพี่พรนะ
อืมไม่ได้ใส่
ตรงมือไม่ได้ใส่ ดอกสวยๆดอกใหญ่มากดอกนี้
นี่นะตรงนั้นเนี่ย เนี่ยของเขาทางนั้น
เก็บมาพี่พรจ้ะเรามาเดินมาเจอแล้วดอกสวยๆอยู่ นู่น เก็บจ้ะ เก็บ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  อืม ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลย เก็บจ้าแล้วค่อยตัดขา ดอกเล็กทิ้งไว้เพื่อเรามีออเดอร์ของเราเองแล้วก็มาเก็บ ดอกสวยๆไป ดอกไม่ค่อยสวย แต่ก็เก็บไปจ้ะ อุ้ย ดูสัตว์เขาเล่น สัตว์เขาเล่นสัตว์เขาเล่น ขาเขาไม่ค่อยอยากอวบค่ะ ขาเขาบาง ขาบางขาบาง จ้ะ
ดูข้างล่างหน่อย
อืม เฮ้ยเมื่อกี้ลืมถ่ายคลิป ถ่ายรูปไหมล่ะมันถ่ายคลิป จ้ะ เดี๋ยวเวลาหาออเดอร์ที่จะมากับพ่อใหญ่ค่ะเพราะว่าปีนี้ก็สิพ่อใหญ่สิเก็บเห็ดขายนำเนาะ ว่าแกไม่ได้ทำงานแล้วก็ต้องเก็บเห็ดขายกันจ้ะผัวเมีย ส่งนิดหน่อยแล้วก็เข้าป่ากันค่ะ วันหยุดไม่ได้เก็บเห็ดออเดอร์ก็ เห็ดบานเห็ดซองไปจ้ะ โอ้ยพี่น้อง จีเป็นเสีย สัตว์เพิ่นย่างเตะจ้ะ ว่าสัตว์เพิ่นกินคือกันเด้อเนี่ยจ้ะ ดอกน้อยหลายก็เก็บยากจ้ะ ยุมเอาซะเถาะ ดอกบางมันละมันดอกน้อย ขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนึง เอาไว้ พอก็เจอข้างล่างดอกนึง จ้ะจ้ะ เก็บกันจ้ะ จ้า จ้า โอ๊ย อาจ้ะโอ้ยเมื่อกี้ก้มผิดท่า ยืนก้มสั่นแล้วเจ็บป๊าบเลยบัดทีนี้ หลังตี ต้องค่อยๆไปค่ะ อื่นก็สิต้องหา ก้มมันสิบ่ได้ค่ะก้มแบบว่า ตีถึงบ่เอาอันกล้องติดหน้าอกมามื้อนี้ เพราะมันต้องก้มเด้ มันก็สิปาบแปบหลังเฮานะ มันหายังงามเลยจ้ะตรงนี้ ยังงามอีกแล้วพี่น้องวะ อืม เพราะมันเก่งหลังเด้ค่ะ คุกเข่าไปเลย งานนี้ต้องคุกเข่าเลยจ้ะ ขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่น้องให้มันเก็บเฮ็ดบ่ม่วนเนาะ หลังติดปลาไปแล้ว ฝนก็ตกจักสิตกเฮ็ดหยังดอกฝนเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นจั่งใดเนาะนี่เนาะคลิปออกมา ถ้าบ่ ดีบ่ฟินก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะนี่ มานั่นนี่มาเจออีกแล้ว มันเจอแล้วค่ะหูว่ามันอยู่ตรงนี้โอ้ยเจ็บก้มบ่ได้ก้มบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ อยากเก็บก็อยากเก็บหลังก็บ่เป็นใจให้เด้ เฮ้ยคานเอาซะบ่ ดอกมันใหญ่แล้วนะ คอยไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไปฟ้าบ่ได้เด้อจ้ะ โอ้ยเสีย เสียถ้าเป็นส่วนใหญ่ เสียก็เอาค่ะ หนอนมันกินหนอนก็กินดีแท้เนาะ คนพันได้กินค่ะหนอนกินก่อน อืม มันเอี่ยวตัวบ่ได้นะจ๊ะก้มลงก็บ่ได้มันคือหลังมันแข็งไปเลยนะ มันเป็นเส้นเลยจ้ะ เมื่อวานก็บุกบันฟันธงไปนำเขา ก็คือจั่งสิไข้แล้วเมื่อวานจ้ะ อืม พอมาก้มอีกก็เจ็บอีก บ่ฟีนเลยพี่น้องวะ มันมือปราบเห็ดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยหญ้าหญ้าหญ้า โอ้โอ้ โอ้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  เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวให้ข้ามไปเอาตรงนั้นจ้ะ สวยๆสวยๆเลย นี่ดอกใหญ่ๆ ดอกไหนเล็กเกินแล้วก็ทิ้งไว้ก็ เจอจุดใหญ่ๆ หลังแข็งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้สวย ดอกสวยยังไม่ช้ำน้ำเท่าไหร่
เนาะสวย
อืม แต่ก็ได้น้ำอยู่เด้
ฝนไม่ตกเลยนะหลายวันเลย
อืม แบบไปผึ่งไว้มันก็
เปิดไฟแล้วก็เก็บเร็ว
ฮะ ไปผึ่ง
ระวังหลังเด้อ
ก้มไม่ได้นะสิ
อืมหมดเลย
หมดเลยค่อย มื้ออื่นเขาจะไปยังไง
หมดเลย
มันก้มมัน
ขาสวยๆนะ
เนี่ยมันเจ็บตรงเนี้ย มันเจ็บตรงเนี้ยที่ที่ตรงเอวเนี่ย
อืม นวดก็ไม่ได้เรื่องหรอกมั้ง
นวดมันต้องกินยาแก้ยอกบ่ ไม่มีซะด้วยที่นอร์เวย์อ่ะ
ก็มาที่ตัดขา
อ่ะเก็บ เอาเอาไปละ
แล้วแหละวางนั่นแหละ
โอ้
เดี๋ยวก็เก็บนะ มันดกนะ
ฮะ เดี๋ยวจะนอนเก็บแล้วพี่พร
เลยนอนเลย
เดี๋ยว เป็นอย่างนี้เด้อ <laughs> นอนเก็บเอาจ้ะ คานบ่ได้ <laughs> ก้ม
สบาย
ก้มลงบ่เก็บ
เก็บเราเอง
<laughs> ก้มลงมาก้มไม่ลงเนาะ
อืม
อ่ะ คานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละก็จะได้เงินเขา
อืม
สังขารก็บ่เที่ยง ไม่เคยเป็นอย่างนี้สักทีนะ
เอาหมดนั่นแหละดูดิ
ค่อยต้องมาเจอกับ
มันโดนฝนแล้วเนาะ
เอาไปผึ่งมันลมมันก็แห้ง
โดนฝน
อาจจะไม่ฟีนเท่าไหร่เด้อ ข้านเก็บเลยนี่ค่ะ มันนางเก็บเด้ มันแข็งหลังขังหลังแข็ง โอ้ย อีหยังของข่อยวะเนี่ย ชีวิตข่อยจะอะไรนักหนา เมื่อกี้มันผิดท่าก้มตัว ฟุบเลย เอียงเลยทีเนี้ย อืม จ้ะ ต้องนั่งแบบ นั่งแบบนั่ง ลงไปเลยจ้ะ ฟีนบ่ฟีนดอกจ้า ฟีนบ่ฟีนกับฟีนเอาเด้อ ลงทุนค้านเอาปานนี้
อืม โอ้ยน้องหนาว หลังเรื่อง
หลังเดียงจ้า
หลังเรื่องต้องมาวางเก็บเออลูก
หลังแข็งแล้วแล้วเป็น เป็น เดี่ยงก็ต้องยอมเดี่ยง เอาวางไว้นี่ วางเอาไซส์นี้ไหมหรือเอาใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
ลงไป เอาใส่เอาใส่ตะกร้านี้เนาะ
จ้ะตะกร้าไหนก็ได้
หาแข็งอยู่
เดี๋ยวไปโดนลมมันก็แห้ง อือฮึ อันนี้ อันนี้เป็นหนอนไม่เอาจ้าเนี่ยเห็นไหมคะ กระจกกระดอกสวยๆมัน
หนอนแล้วมันก็ไปทานอื่นหนอน
อืม พี่ไปกินข้าวเขาวันนี้เหรอ
อะไรนะ
เขาพี่ไปกินข้าวบ้านเขาตรงนี้พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ เราจะให้น้องตีกับเย็นไปด้วยได้ไหม
พรุ่งนี้ กี่โมง
ได้ไหม
ได้กี่โมง นึกว่าสิบโมงเช้า
มันตัดเร็วหน่อย มีสี่คนเราเราจะกระเจ้าของบ้าน
จ้ะ
เขาถูกไปเรียเจ้าของบ้านกับเย็น
เขารู้จักกัน
อืม คุยกันถูกคอ
เขาชอบเขาชอบสนุก
เนาะดีดีเขาชอบเมียเขาก็ดี
อืม เขาชอบสนุก
ถ้าไม่ดีพี่ก็ไม่อยากยุ่ง
อืม เขาชอบสนุกผัวเมียเขา
อืม
อ๋อๆกลมแห้งบ่ได้กลมแห้งบ่ได้ มือยาวๆเอา สัตว์ก็เล่น กำลังกิน
คนชอบเลยนี่นะ
กำลังกินจ้ะ ถ้าใหญ่เกินก็กินไม่อร่อย ถ้าเล็กเกินก็น้อยไป เก็บไม่เต็มสักที ว้าว สวยมาก จึงพึ่งเลย นู่นนะ นู่นนะ จึงพึ่งเลยจ้ะ โอ้ โอ้ยโอ้ยนี่พี่น้อง ดอกที่สอง ของปี สวย ขอถ่ายรูปกันแชะ เก็บจ้ะ อืม นันนาทาวอนจ้ะ โอเค ไปตัดกันเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องจ้ะ มา ตัดขากันจ้ะ ดูนี่ สวยๆเลยเด้ ปีนี้นะสีเริ่มมีเห็ดผึ้งหวานแล้ว มันเป็นอันนี้ค่ะ เรื่องเรื่องเขาก็จะ ตัดถิ่มไปเลย มีน่าจะให้ออเดอร์เพิ่นได้เด้นี่ จะอยู่หอดบ่น้อ ได้อีกสัก สิบดอกเนาะให้ออเดอร์ได้ดิ ชึบนั่นก็ไว้กินตัวเองตัวค่ะ สวยปะไปต่อเฮา ไปกันนี่ ดอกน้อยหลายอยู่จ้ะ เอาไว้เก็บใส่ออเดอร์เฮาเนาะ แล้วเขามาเก็บจ้ะ นี่จ้ะ การเก็บตรงนี้ค่ะสิ จบคลิปนะคะเนาะเดี๋ยวติสิย่างไป ป่าหิมะจ้ะ พี่ฟ้านก เก็บอยู่ข้างหลังตี วันนี้มาเงียบๆนะจ๊ะ บวีดบวาดนะคะเพอเห็ดชุ่มข้างหูว่ามัน มันมีอยู่แล้วนะป่านี่ แต่ไปเจอป่ามันกรีดกราด <laughs> สะพานแตก มันมีคนเก็บแล้วแหละป่านี้ ตรงนี้ไม่ใช่ป่านี้ เห็ดดินเห็ด ขอไข่เห็ดไข่เดี๋ยวตัดเบื้องน้ำจ้ะ ถ้าได้ก็เอาไปบ่ได้ก็ทิ้งไว้นี้สวยจ้า
ใส่ตู้เย็นไว้ไม่เป็นไร
จ้ะ จะลองใส่ตู้เย็นดู ไป เดี๋ยวจ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ติก็จบไปซ้ำนี้นะคะเนาะเดี๋ยวสิพากันย่างขึ้นไปอีกจ้ะเห็ดกะ ออกให้มาหลายๆค่ะมันก็มีดอกน้อยดอกใหญ่ นะคะดอกน้อยยังหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ฝากไปแค่นี้จ้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ